เจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
กว่าจะได้มาเป็นเช่นวันนี้ วันที่มีเกียรติยศปรากฏฉาย วันปลาบปลื้มเหลือล้นพ้นบรรยาย สื่อความหมายอนาคตสดสวยงาม ลองนึกย้อนความรู้สึกเมื่อแรกเข้า ประหม่าเร้าอารมณ์ประหวั่นพรั่นเกรงขาม ทั้งตื่นเต้น ยังไม่หยุดสุดห้ามปราม ด้วยอารามดีใจที่ได้เรียน มาจากหลายครอบครัว ทั่วสารทิศ หลากฐานะ ชั้นชีวิต กิจแปรเปลี่ยน บ้างปานกลาง บ้างรวยทอง กองเป็นเกวียน บ้างจนเจียน อัตคัด อึดอัดใจ จากเด็กชาย วันกลายเป็นนายบ่าว จากเด็กหญิงเป็นนางสาวพราวสดใส ชีวิตต่าง ดำเนินเปลี่ยน หมุนเวียนไป บ้างอาศัยข้าววัดพลัดที่นอน พ่อแม่ไม่ว่าจะมีจนหรือข้นแค้น ต่างเหนื่อยแทนลูกรัก ลืมพักผ่อน ตัวเป็นเกลียวหาเงินตราด้วยอาทร ตั้งใจส่งขวัญอ่อน ได้เรียนดี ครูอาจารย์ร่วมแรงกันแข็งขัน หมายปลุกปั้น ศิษย์รักมีศักดิ์ศรี สารพันความรู้ที่ครูมี สิ่งใดดีถ่ายทอดศิษย์ มิปิดบัง เอานานาดวงจิตศิษย์ใส่เบ้า หล่อหลอมเข้างดงามตามที่หวัง สร้างคนดีมีทักษะมีพลัง ให้ศิษย์ยั้งความรู้เสริมเติมก้าวไกล ด้วยบรรจง ลงใส่ในเบ้าหลอม ทนุถนอมอบรม บ่มนิสัย ดังปณิธานสูงสุดของวิทยาลัย สร้างศิษย์ดีออกไป ให้สังคม จงมั่นใจในความรู้ ที่ครูสอน แม้นเดือดร้อนปัญหาเข้ามาถม มาหาครูให้ช่วยเหลือเพื่อคลายปม ชื่นอารมณ์ครูห่วงศิษย์ เต็มจิตใจ ประกาศนียบัตร อันทรงค่าประกาศสิทธิ์ สร้างชีวิตสร้างอนาคต อันสดใส เป็นรางวัลเพียรขยันตื้นตันใจถึงหลักชัยความสำเร็จได้งดงาม ออกไปสร้างชื่อเสียงเกียรติยศ ผลปรากฏสร้างฐานะน่าเกรงขาม สมชื่อลูกพระวิษณุสง่างาม ก้าวหน้าตามหน้าที่อันมั่นคง ขอเทพไทยเทวาทุกสารทิศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองลำปาง อันสูงส่ง พระพุทธ นวสุกรรมประสิทธิ์ที่ยิ่งยง ประทานพรมงคลสุข นิรันดร ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ดั่งใจคิดภิญโญสโมสร คณะครูขออวยชัยครูให้พร ศิษย์ครูสอนอนาคตงดงามเทอญ